เอาอีกคำหนึ่ง
พอแล้วครับ กินแล้วเจ้า พอแล้วเว้ย
เอาในแม่แล้วสิป้อนแล้วก็ได้
ผมยอมยอมดิยอมดิ
ปฏิเสธน้ำใจโอ้
จังซี่แล้วเขาจึงเอิ้นว่าคนฮัก ปีสิบแปดปีป่ะ สามสิบเอ็ด เราไปสิบแปดปีนะ บ่มีฝ่ายผูกแขน อาสาเฮาก็สิผูกแสนหนึ่งเด้อให้ อายุมั่นขวัญยืนให้อยู่ดีมีแฮงสุขสันต์วันเกิดปรารถนาสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อแต๋วเด้อ นิดสิดีว่า ใจน้ำเพิ่นเนาะสมุนทางผู้รักผู้ใหญ่
กินลาก็เจ็บคอ
แม่นนั่นแหละกินพอ
กินพอนะ
ป้าตะ แม่นยังบะนี่
ขอพร
Happy birthday
เอาคือว่ามีใครเข้าไปนี่ว่าเสียงดีอะ
Happy birthday to you Happy birthday to you ใช้เอาเพื่อนจูบไผ่ติดก็ห้องน้ำแล้วอ่ะ พอดพอดไปยัง
เข้าไปในมันนะ เออวันนี้แม่มาตุ้นนะนะ วันนี้แม่แตะนะเข้าไปนะ
เอาไปติดก็เริ่มใหม่ก็ได้อ่ะ
เออ
ลมไม่ดีเลย
โทรศัพท์พอก่อนได้ห่อแล้ว
เอากระลูกมาพี่น้อง
ลงมา กระลงกระลง ปวดเอาฟ้าหม้อเอาหน่อยเลย
มาบังพี่บ่บัง
ป้าตะผาละไง
ไฟติดอากาศจัง ห้อง
ใหม่มือเราเฮ้ย บักว่าอันนี้ต้องให้เครดิตเราได้เฮ้ยใหม่มือเราแตกพุ่มขึ้น
มันล้มมาอยู่
ห้องไหม
บอกคันเดียวคันว่าฮอดปานนี้เอาเริ่มไหม้ใช่ไหมเราหู้เดี๋ยวเนาะ
เออแม่
เจ้าย่างมาใหม่ก็ได้เด้อ
เออแม่แม่นี่แหละกัน
ใช้แล้วเราบ่แจ้บังพริกนะ
นะนะก่อน
สาม
สมมุติเด้
สมมติ
อะไรทำ
เสร็จแล้วแล้วก็เจียว
ได้อยู่ได้อยู่
เอามาเดี๋ยวมา
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday to you
พ่อพ่อ
เอาลงมือเด้อ
ลงมือลงมือ
เออ
โดยอ่ะสาธุเนาะอ่ะเดี๋ยวมอบให้ทางสแตลเพิ่นอันนี้บัดนี้
เอาเลย โอ้
เออ
โดย
วันเกิดเพิ่นบ่น่ะ วันเกิดน้องแตวบ่มื้อนี้
เออ
โอ้
วันนี้วันคานวันคาน
วันคาน เอาให้เพิ่น
นี่จะได้เลย
ให้ให้เพิ่นอุ้มอยู่
อ่ะ
วันเกิดบ่
นะ
มันเกิดว่าเธอมือนะ
วันเกิดบ่นะว่านนี่ล่ะว่าวันเกิดบ่
บ่
โอ้
มันนี่หั่นมันเกิดเดือนสิบเอ็ดวันที่สิบสอง
โอ้
เกิดเพิ่นนี่แล้ว
โอ้
มีแต่ชุบเจ้าโอ้โห
สุขสันต์วันเกิดเด้อสะเด้อ
เดือนสิบสองได้บ่แม่นว่าเมื่อวานนี้เพิ่นน่ะ
อันนี้มันเกิดเดือนสิบเอ็ด
โอ้แล้วเว้าโอ้
เดือน
เดือนสิบเอ็ดวันที่สิบสอง
แม่นวันที่
เกิดวันจันทร์
เดือนมันเลยบ่แม่นว่าแม่น
แม่น
หาสุขสันต์วันเกิดสะขอให้
สันวันเกิดเนาะ
เด้อเด้อ
มีแต่ความสุขความเพราะเราเอาออกจากกล้องดูหาออกจากกล้องแล้วถ่ายรูปเนาะ
งาม
ตั้งไว้ก่อนได้เนาะ
ขนาดนี้
โดย
ตัวละว่าเพิ่นแต่งแก้วดิตัวก็เลยว่าขี้ท่ากินชมนะเพิ่นซะดอกเม็ดแก้วถ้วยบักใหญ่
อย่าถวยว่าไง ถ้วยเขาเฮียแล้ว ถวยเฮียเรา
โอ้
เอาอุ้มขึ้นมาลองดูหาเนาะ
มีเต้ว่าย่านแก้วขอมแล้ววะ
ครบรอบจักปีเนาะ อ่านี่เนาะมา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 ทั้งคนมาที่ก่อนมา
น้ำฝนมาอยู่ใกล้อันนั้นนะ
อยู่ใกล้เพื่อนเลย
เออ
กอดเพื่อนเลย
เออ
เนาะ โอ้ยเนาะอันนี้ก็เป็นเป็นของเอื้อยหรอก เป็นของเอื้อยเจดีเพิ่นอยู่ทางเยอรมันเนาะ
เออ
ไอเอื้อยดวงใจเอ้ยเอื้อยดวงจันทร์เนาะเอื้อยดวงจันทร์อยู่เยอรมัน โดยเพิ่นให้มาสะพายน้องแตวหรือว่ามาจัดงานมันเกิดไว้พี่น้องไอ้ของกินในรถก็ยังมีอยู่ มาสู่ทางทีมงานกินเพิ่นน่ะ
เออ
โดยสบุญก็ยังคิดบ่พอได้เอื้อยเราโทรถามเมื่อวานนี่น้องเราว่าชื่อเค้กไปให้น้องแตวเด้อว่าหยัง โอ้ เว่ากันอยู่เมื่อนั้นถามมันเกิดน้องเพิ่นอยู่ ที่เจ้าขอพรเมื่อกี้นี่ดิ ไล่ปั๊บเลยว่าตูนเลย
แม่นบ่
ขอปั๊บไล่ปั๊บเลยข่อยว่าจัดไปว่าได้อีดีว่ะ
ขอไม่เด้อบัดนี้ ตัวนี้ได้ละขออีกบัดนี้
ถึงแม่นชมพรปากเนาะ
อ่ะว่างวันนี้ไหนน้องตัดอากาศเอื้อนลูกหลานมากินเด้อยายเนาะ
คือซอยใหญ่ถึง
โอ้ย
ข้างในมีอย่างนี้วะ
มีแต่หัวใจเลยบ่มีใส่เลย
เนาะ
ได้บ่นี่
ดึงรอดบ่มี
โอ้ยเนาะ
เราบ่กล้า
เด้
ยาได้บ่ยาบ่ยาได้
เอา
อ่ะนี่
อ่ะบัดนี้
ลงมือ
ลงมือเจ้าของวันเกิดเด้
เจ้าผู้เจ้าของกันแล้วเนาะ
เอาไหม
ยังคือ
ปีก็ภาพก่อน
คืออะไรเอ่ยหาความรู้สึกเลยคืออะไรล็อกแรกล็อกแรก
เนาะ
ขอขอขอ
คือแบบมัน
สบายดีเด้อพี่น้อง
ก่อนที่สอง
ก่อนที่สอง
ก่อนแรกที่
ป้าตะแม่นยังบะนี่
ขอพรแล้วเก็บไว้
ยาว
มีโอกาส อันนี้ขนมมาสู่ลูกเนาะเดี๋ยวเรามีลูกหลาน ลูกน้องน้ำผลได้จ้ะไปเรียนแหละ
เรียนเอาไว้เอาไว้
ปักปัดใหญ่เลยกินวันนี้ชิบอย
ต้องต้องต้องเฮ็ดเงียมน้อยๆแล้วก็ใส่จานให้เจ้าของมันเกิดซิมก่อน
เจ้านะก่อน
อืมกินแม่สแตว
กินมึงดูซิมึงดูหัน
อืม
ตื่นเต้นเฮ็ดโตบ่ถึกเลยน้องแตวอะ
เล็กๆเล็ก
โอ้ดีกว่าเราบ่ให้คือว่าอัน <laughs> ดีใจให้ก็มีได้
เนาะคนทางอะไร
เออข่อยก็จนตกใจว่าถ้ากินชมก่อนตัว
แซ่บอยู่บ่
แซ่บบ่
แซ่บบ่เนาะแซ่บ
อืม
แต่จังปาดยายให้ทั้งพ่อสร้างมันยังนี่แหละเนาะกินปาดน้อยกว่านี้ก็ได้เพราะว่าปาดใหญ่นี่บ่เบิดได้นี่
เจ้าปาดเบิ่งดูสะบุญยันเราสั่นเด้เราเป็นเจ้าของเลยเจ้าปาดเบิ่งบัดนี้
โอ้
แล้วให้เราไปย้ายบัดนี้
อ่ะเนาะ
แม่น
ปาดเนาะ
แม่นแม่น
แต่น้ำฝนด้วยเป็นหยังเพื่อนรักคนนี้
แม่น
ก่อน
อืม
โอ้ยชื่อทั้งนั่นให้
ก้อนเท่าไดใหญ่แท้นี่
ไอ้แสนเก้า
โอ้ทุ
เอามาหน่อยได้เนาะ
ปลาขนาดน้อยได้จนเรือจาน
ตั้งนี่บ่ได้เลยตั้งนี่เหนื่อยลงอ่ะน้ำฝนโอ้ชิมมึงเด้อเนาะให้ออกวันเกิดน้องน้ำฝนผ่านมาแล้วเอามาบ่ผ่านยังว่าโอ้ยจะได้ชื่อเค้กให้น้องน้ำฝนดิผ่านมาแล้วเราอะ
ใช้อันนั้นได้จ้ะ
เอาแตวจะให้ไผเนาะ
ต้องใส่บ่
ท้องใสท้องใสมาพี่
กินไอศครีม
กินกัน
ให้ได้ให้ไทยช่างสบู่เพิ่น
โอ้อาอาขอบมุกขอบใจขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อวันเกิดปรารถนาสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อแตวเด้ออ่าทางสบุญคือกันเนาะ
โอ้ย
ป้าเตอโมเมนต์วันเกิดข่อยก็ได้กินบาทนี่
ไอ้ท้องไทย
มานั่งเด้อมานั่ง
มาเด้อทางคุณเด้อมาเด้อ
กินเค้กวันเกิดน้องแตว
เอาไปยายแล้วแตวเอ้ยเพิ่นตัดก็ไปยาย
โอ้ย
เออเด้อ
อันนั้นท้องไทยแซ่บอยู่บ่กินละยังไม่ได้กินเหรอ
โอ้มาให้ข่อยบ่นี่
อ้าวคุณญาติแต่ขี้ดินกู้มาใส่แนะ
พอดีแต่เค้กให้อันแยะเลยเนาะ
โอ้อันนี้พันบ่ซื้อปลาเผามาพันโอ้
เอา
มาน่ะแม่ เผาต้นของเผา
นี่ให้ทั้งเงิน สามกกัน
ตั้งสามกกันก่อน
ว้าว
แล้วก็ไอ้ อุ้ยจานกะนั่นก็ได้เนาะ
ใส่ใส่อันนั้นเป็นยังจานใหญ่แล้วเป็นยัง
จานใหญ่เฮาเด้
ใหญ่ก็ได้นี่
อีกกับน้ำร่องแหละเอ้ยว่าได้มาหาเจ้าละบืนนี่เจ็บคอเลย
ปลาข่อยลืมเบิ่ง
แพ็คคู่เลย
แพ็คคู่โอ้จ้ะ
แพ็คคู่มาดิแบบอะไร
อืม
ตอนนั้นนั่นดิ่นกันเลยตุ้ยนายกันเพราะยังนั่นเนาะ
ข่อยก็คุ้นๆอยู่ได้คือแดงคือกัน
เออข่อยละ
เบิ่งอันสัญลักษณ์
บัดมาเบิ่งว่าเอ้าแพ็คคู่บัดนี้
คู่เลย อ่าเนาะ
เรื่อยเพิ่นฝากมาให้
โอ้
แล้วก็ทั้งเค้กแล้วก็ในอยู่ในกินเนาะโดยแล้วก็หมูมีผ่ายแขนเนาะเฮ้ย
แม่นนะมีบ่มีก็สิผูกน้ำอยู่
อาบ่มีก็ยัดท่องเชื่อรถน้อง
มานั่งแม่แต้วนั่งขึ้นนั่งเทิงเตียงค่ะ
นั่งเตียงก็ได้เนาะ
นั่งกันนะเออ
คอตอกแขนให้เราได้เนาะ
มาแจ้งพริกนี่แซ่บดีเนาะ
เนาะ
เอาอีกคำหนึง
มันหยังอะนะเฮ็ดหยัง
หักแพงกัน
หักแพงกัน
เอา ป่วยอยู่กับบริยอมแท้
บ่อยู่เจ็บคอเจ็บคออยู่
โอ้เนาะกับหมู่คู่ให้กันซ้ำนี่แหละ
แพงกว่านี้แล้ว จะได้ละอยู่แอบอะไรเนาะ บ่เสียงได้บ่ป้อนแล้วบ่
มาบ่เสียงไหม
บ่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 
บ่เสียงบ่
พอรถทานเลย เจ้าถึงหูกันแล้วทางนั้นน่ะ
เจ้าก็ป้อนแล้วได้ไหมว่าตุน
โอ้โอ้ยังบ่ทันได้นั่นบ่ยังบ่ทันได้
จะได้คลิปเราลงมาทันแล้วเราแค้น
ขอโทษขอให้หลายๆจ้ะโอ้ย
ตายได้มันหักแพงกันดิ
หักแพง
เอาซ้ำนี่แหล้วเนาะ
หักลายเลยจะแค้น
น้ำมันน้ำมันหมดถังไง
เอาอีกคำหนึง
พอแล้วครับ กินแล้วเจ้า พอแล้วเว้ย
เอาในแม่แล้วสิป้อนแล้วก็ได้
ยอมยอมดิยอมดิ
ปฏิเสธน้ำใจโอ้
จังซี่แล้วเขาจึงเอิ้นว่าคนหัก
โอ้ยอันนี้แล้วอันนี้เฮ้ยเมียข่อยยังบ่ได้ป้อนอยู่ ดีได้ เออ
เมียข่อยบ่ได้
เด้มาตุนก็ได้กาได้เราติดแก้มให้
ก่อนใหญ่
โอ้อ่ะเบิ่งสิผูกแขนให้น้องแตวกันนั่นล่ะจับกล้องให้แม่ในข้าวหนึง มันมีฝ่ายครับเนาะ
จะซื้อเสือเลย
นี่ยังจะทองเลยว่าใช่ เอาจับกล้องกันเดียวมันก็
เต็มกับพี่เด้อ
จับกล้องปินหน้าให้บ่กูจับกล้องแจ้งอยู่บ่เลย
เนี่ย ผมเสียเต็มมาพี่เหรอ
นั่งแล้ว ใช้ผู้วันซื้อมานั่นได้กินแล้วบ่
กินแล้วกินแล้ว เดี๋ยวจังยายให้ลูกหลานกินนี่ได้น้องแตวปาดผ่าแป๊บนึงเด้อลูกเด้อ ไปป้าแตวปาดให้
ป้าแตวโอ้เอาอันนี้มากันจัง
นั่งเค้กขันแห้งแน่เนาะ
นางเค้กเต็มก้นดูเป็นยังพอใจ
พอใจเหรอ
เขียนให้ก่อน โดย มื้อนี้ <coughs> มื้อนี้วันเกิดเพิ่นเด้
วันเกิด
มาแบบบทตั้งตัวท่านเลยแล้ว
รอบจักปีอะสิบแปดปี
ฮอดจักปีสิบแปดปีบ่
สามสิบเอ็ด
เราไปสิบแปดปีนะ บ่มีฝ่ายผู้แคน อ่าสาเฮาก็สิผูกแสนหนึ่งเด้อให้ อายุมั่นขวัญยืนให้อยู่ดีมีแฮงสุขสันต์วันเกิดปรารถนาสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อแต๋วเด้อ มิตรที่ดีก่อน ดีใจนะเพิ่นเนาะสมุนทางผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นยังเห็น น้องเพิ่น เห็นความมันในของน้องนะ
เบิ่งแบบ ผู้ที่ว่านั่นยังโอ้โหเนาะ
โดย เพิ่นเคยเว้ากันอยู่แต่ว่าเฮาแบบว่ามันเวียกหลายเนาะแต่ขนาดเพิ่นอยู่ไกลเพิ่นยังแบบว่าใส่ใจว่าเออวันเกิดของน้องนะเพิ่นยังดีใจน้องเนาะ โดยอ่ะดีใจนำให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกอย่างสบุญคือกันเด้อ
โดยโดย
เป็นสะพานบุญให้ผู้ใหญ่ก็ได้ขอบใจนำเนาะได้กินเค้กน้ำเพิ่นเฮากัน
เอามากระเบิดให้เอื้อยก่อน
<laughs> จะไปแล้วบ่บัดนี้
ให้น้องแตว
อ่ะตัดตัดตัด
ให้ลูกหลานกินแล้วแล้วก็ให้พ่อเพื่อน
ให้อีล่ะ สบายดีปะลุงกันลูก เห็นว่าข่อยตัดทรงใหม่ให้เป็นจินตลาวัดชองเลย พอดีเป็นตาฮักตาแพงตาอ้อยตาแอว ยับเข้าไปล่ะให้อัน ตัดให้เด้อ
ปัดแล้วก็เอาเอาพวงมันให้ลูกหลานไปกินน้ำกันพวงพวง
โอ้ยขี้ดินนี่แหล้วมันสิปลิวไปก่อน
ให้น้องแตวเก็บเมื่อยทั้งพ่อกันเลย
เมื่อจงให้ลูกน้ำเนาะเอาตัวก้อนใหญ่นี่เมื่อไว้ ขอบใจทั้งสบุญเนาะข่อยก็ได้กินเค้กน้ำกันมันบ่แม่นวันเกิดก็ได้กิน
วันเกิด
วันเกิดนะ นี่แล้วย่านแต่หมู่ ย่านหมู่ญาติบั่มบ่ เอาผู้เฒ่าย่านหมู่ญาติบั่มบ่ โอ้เพิ่นสิกินตอนใดนี่กินตอนเที่ยงเลย
โดยว่ามาสู่กินตอนเที่ยง
เที่ยงเด้อบ่ตอนนี้
สิบเอ็ดโมง
อ่าๆ
อยากก่อนเนาะยังให้น้องแต๋วเมื่อไว้เฮือนแกะ
ๆแม่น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 
เอาเลยเด้อ
เอาแม่นแม่นเอาเอาเอาเจ้าคือบ่เอาก้อนใหญ่นะเมื่อ โอ้ยังแม่น
บ่ในชุบเอ้ยเจ็บคอแล้วเมื่อร
กินนะบ่เจ้าอีละ <coughs> โอ้เราเฮ็ดเตียงสิแล้วเด้อเด้อบัดนี้
เออแล้วเนาะ
โอ้ อืมอืมอืม เฮ็ดเตียงแล้วเด้อเด้ อืม กินได้บ่เค้กทองใสนะผู้ซื้อมาได้กินแล้วบ่
กินแล้วกินแล้ว
ละว่ายันว่า
กินแล้วกินแล้ว
นั่งเผาอยู่นี่
ยันว่า <laughs> ซื้อมาหมู่กินจะแซวตัวเองมันบ่
กินแล้วกินแล้วร้อง
นั่งนั่งเผา
ได้กิน
เลยนะ
เค้กอยู่นี่
เออ
กินลาก็เจ็บคอ
แม่นนั่นแหละกินพอ
อืมกินเพราะนั่นใช่
นางฝ้าวพ่อบ่ให้ไก่บินขึ้นมาเนาะไก่ขึ้น
แล้วไผ่
เจ็บ
มาหัน
อัน
ไปพอสร้างอยู่
ไอ้ไผ่กันนีป้าแบบนั้นน่ะไทย
อืม เพิ่นทันฮอดเวลาเพิ่นพักเด้บ่สร้างก็ได้
จะนั่งมันจะไปพอสร้าง
อืมอืมแม่นอยู่ เอออ่ะอ่ะพี่หมังหุ่งน้อยเรามาใส่เด้อันนี้
เออ
โอ้โธ่ โธ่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  กินแล้วเค้กอ่ะ
กินแล้ว
<laughs> มันยังเตารู้ว่าเช้านี่ คือว่าเห็นลูกวูบวูบอยู่น้ำมันคลิปอะไร
บ่เพิ่นยังบ่ทันได้ทมตอนนั้น
โอ้มันก็ใหม่อยู่บ่สิได้ใส่อยู่บ่ ฮะ
โอ้โห
บ่ <laughs> ได้ใส่ซั่นน่ะว่า เพื่อเฮือนสิแล้วเนาะบ่ <coughs> ให้ต้องใส่เฮ็ดกันเฮือนครัวน้อยไว้ถ่าเจ้าดีว่าจ๊ะ เนาะพอได้ไว้ก็ปลุกปะโละปะเดกได้ ปลุก
ไม่ยังหลายเนาะ
แม่นแบบปลุกขึ้นสักสี่เสานี่เพื่อมันสิแล้วบ่ได้ง่ายได้เฮือนซาน เฮ็ดนี่ ฝากระจาดเบิดแล้วบ่ยังแผ่นหนึง
โดยหนึ่งสอง
โอ้ยังสองแผ่นโอ้ มาเดือนของเดือนครัวแล้ววานและพักคูดวานนี่
โดย
อ่ะพอได้อันตั้งแต่ฝนตกมาเนาะดังไฟอยู่เนาะ บ่ตกดอกยามนี่ อืม ได้ยังอีหล่ะกินข้าวมานี่ มัน
เช้าแต่เช้ากินข้าวกับปลาทูตัวเดียว
ข้าวกับปลาทูนุ่งเสื้อบ่
โดย
<laughs> อ้าวปลาทูทอดเด้เพิ่นว่าพาเพิ่นว่าเด้โอ้ปลาทูนุ่งเสื้อเพิ่นหัวแล้วบัดนี้ ทูแป้ง โอ้มันยังคุดสิปลูกยังอันนี้ฮะ หึ
ต้องใส่เพิ่นขุดเอาดินไปถมเตาเพิ่น
โอ้คุดเอาดินไปถมเตาอ๋อคือบ่ขึ้นเอาอยู่หัน
เพิ่นว่าดินมันบ่ชุ่ม
โอ
ดินมันแห้ง้
มันต้องหดน้ำน้ำใด
อืมก็บ่ฮู้นำเพิ่น
ต้องเอาน้ำไปฉีดใช่มันจังบ่พงตามแม่เห็นเพิ่นเผาอันเตาเตาพีนะ
โดย
ปลูกหยังอันนี้นะ
ปลูกมะแตง
ปลูกแล้ว
โดย
บักแตงหยังนี่
เอามะแตง ค่ะ
บักแตงข้างโอ
โดย้
ปลูกแล้วอืมอืมอืม โอ้ได้กินแน่นอนบาดนี่อันนี้ก็หว่านแล้ว
โดย
ผักหยังตัวนี้
ผักบุ้ง
ผักบ้งอันนี้เด้ผักหอม
หอม โดย
โอ้ได้ขี่มาใส่มานี่ เราขี่มาใช้นี่
ขอเอาโยน
โอ้
มาเฮือนหลังนั้น
โอ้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  ปลูกสิแล้วมันจึงได้กินอีหละเอ้ยคือบ่เห็นพ่อเฒ่าผ่านตามานี่
เพิ่นเอาไป
อืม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  ฮ่าพี่เด้อืม โอ้ หมักเผ็ดเราจักควมเด้น้องน้ำฝนนี่อืมอืมอืมพี่ โอ้คัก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 เฮ้ย อืมอืม อืมติดนี่จะได้ก็งามเด้นี่
เลย
อืม
เดี๋ยวให้มันติดเลยที่ซื้อปุ๋ยมาใส่
อืมให้มันนั่นก้อนนี่มันกำลังขึ้นนี่
โดย
ใส่ อืมมีแต่ระวังแต่ไก่มันมาตอดนี่พักหญ้าค่ะหุ่นเฮา ได้กินแน่นอนถ้าดุ ถ้าดุถ้ามันขยันอดทนแม่นได้กิน
โดย
อืมคนเฮาถ้าขี้ข้านเด้นอนอยู่แล้วบ่ได้กิน
มีแต่ซื้อ
แม่นซื้อบัดบ่มีเงินซื้อบาทนี่
โดย
นี่แหละเพิ่นเอิ้นว่า คนดุคนมันบ่มีวันอดตายเพิ่นว่า อืม ได้กินแน่นอนบ่ได้ขายก็ให้มีกิน มันจังบ่ได้ซื้อเพิ่น เนาะ
โดย
เออ
ซื้อแต่เป็นนัว
ซื้อแต่อันเฮ็ดบ่เป็น
โดย
<laughs> ตัวใดเฮ็ดเป็นแล้วบ่ซื้อเกลือเด้ซะ
โดย เกลือก็เห็ดบ่เป็น
ซื้อ
ซื้อ
อืมนั่นล่ะ <coughs> อาซะเดี๋ยวคลิปนี้จบจำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจังพ้อกันใหม่เนาะอ่ะ เดี๋ยวเฮาสิไป อ่าคุยนำทางพอสร้างเพิ่นนำก่อน ว่าถามเพิ่นให้เพิ่นมาก่อเอวขึ้นไว้ให้นี่เพิ่นสิหารกันบ่หรือว่าจังใด โอ้ตอนนี้เพิ่นก็เฮ็ดกันหาคน
โดย
อืมอ่ะจังใดจังพ้อกันอีกเทื่อนึงพี่น้องในคลิปนี้ไปก่อนสำบายดี
สบายดี
โอเคเด้อพี่น้องเด้อนะสำหรับคลิปนี้ก็โตมแล้วก็จากไปแล้วขอบคุณขอบคุณเบิดสุขุสุคน